ขอความสุขความเจริญนะจงมีแก่ สาธุชนทุกท่าน วันนี้เป็นโอกาสอันเป็นมงคล มงคลในศาสนาพุทธนี่ไม่ใช่มงคล มั่วๆซั่วๆนะ ท่านกำหนดไว้ชัดเจนเลยว่าอะไรบ้างที่เป็นมงคล อย่างว่าเรามาเจอกันนี้ มีมงคลหลายข้ออันแรกเลยได้เห็นสมณะ ได้นั่งใกล้ได้ฟังธรรม หรือมงคลสำคัญก็คือฟังธรรมแล้วต้องเอาไปปฏิบัติให้ได้ เมื่อกี้หลวงพ่ออยู่ห้องข้างๆได้ยิน มีท่านเขาเรียกอะไรอะจะเรียกมัคคนายกก็คงไม่ใช่มั้ง โฆษกนี่อะไร บอกว่าพวกเราต้องตั้งเป้าหมายนะเราต้องได้ธรรมะ ในชีวิตนี้ เราอย่าไปวาดภาพว่ามรรคผลนิพพานเป็นของที่ไกลเกินตัวมรรคผลนิพพานไม่ไกลนะ มันไกลสำหรับคนซึ่งไม่รู้จักวิธีนะ มรรคผลนิพพานจริงๆอยู่ต่อหน้าต่อตาเรา นิพพานเนี่ยไม่เคยหายไปไหนเลยนะแต่มรรคผลเนี่ยต้องทำให้เกิดต้องพัฒนาใจจนวันหนึ่งเกิด ส่วนนิพพานนั้นไม่ต้องเกิดนิพพานมันเกิดอยู่แล้วนิพพานมีอยู่แล้วนิพพานไม่เคยหายไปไหน นิพพานอยู่ต่อหน้าต่อตาเรา เมื่อไรเราเห็นนิพพานครั้งแรกนะเราก็จะได้เป็นพระโสดาบัน อย่างตอนนี้เราอยู่กับนิพพานนะแต่ว่าไม่เห็นเพราะอะไรเพราะใจเราไม่มีคุณภาพพอ นิพพานเป็นสภาวะที่สิ้นกิเลสตัณหานะเรียกว่าวิราคะ ใจของคนซึ่งยังมีกิเลสตัณหาก็ไม่เห็นนิพพาน นิพพานเป็นสภาวะที่สิ้นความปรุงแต่งเรียกว่าวิสังขาร ใจของคนที่ยังปรุงแต่งก็ไม่เห็นนิพพานพวกเราแต่งทั้งวันรู้สึกไหม ใจเราฟุ้งซ่านทั้งวันนะเดี๋ยวปรุงดีเดี๋ยวปรุงชั่วเดี๋ยวปรุงว่างๆขึ้นมาสารพัดจะปรุง นิพพานนะพ้นจากความปรุงแต่งไปแต่ใจที่ปรุงแต่งก็จะไม่เห็นนิพพานนะ นิพพานนั้นพ้นจากรูปจากนามจากกายจากใจไม่ยึดถือกายยึดถือใจเมื่อไหร่ก็จะเห็นนิพพาน ถ้ายังยึดถือกายยึดถือใจอยู่ก็ไม่เห็นนิพพานนะ งั้นถ้าเราค่อยๆพัฒนาใจของเราจนมันหมดกิเลสตัณหาหมดความดิ้นรนปรุงแต่ง หมดความยึดถือในรูปในนามในกายในใจถึงไม่อยากจะเห็นนิพพานก็จะเห็น เพราะนิพพานเนี่ยอยากเห็นก็ไม่เห็นหรอก แต่หมดกิเลสเมื่อไหร่หมดความปรุงแต่งเมื่อไหร่หมดความยึดถือในกายในใจเมื่อไหร่มันเห็นของมันเองอะ ให้รู้สึกว่าทางนี้จะตั้งหัวข้อให้หลวงพ่อเทศกอไก่ถึงหอนกฮูก รู้สึกว่าหลวงพ่อจะเริ่มจากหอนกฮูกมาหากอไก่แล้วนะ เอาฮอนกฮูกก่อนก็แล้วกันนะ คือเราเป็นคนรุ่นใหม่เราจะทำอะไรจะทำเพื่ออะไรจะทำอย่างไรเราต้องรู้ชัดนะ งั้นเราจะไปสู่นิพพาน อย่างน้อยชาตินี้เป็นพระโสดาบันให้ได้นะพระโสดาบันเนี่ย ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้ววันหนึ่งข้างหน้ายังไงก็ต้องเป็นพระอรหันต์พระโสดาบันไม่ยากเกินไป เราต้องมาดูคุณสมบัติของพระโสดาบันก่อนนะพระโสดาบันเนี่ยคือท่านผู้เห็นความจริง ว่าตัวเราไม่มี เรียกว่าละสักกายทิฏฐิได้ท่านเห็นว่าตัวเราไม่มี ในกายนี้ในใจนี้ไม่มีตัวเรากายนี้ใจนี้ก็ไม่ใช่ตัวเราไม่มีตัวเรานอกเหนือจากกายจากใจนี้อีกนะ สิ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นตัวเราอยู่ตลอดเวลาก็คือกายนี้ใจนี้เท่านั้นแหละรูปนามนะขันธ์ห้าอายตนะหกธาตุ18แล้วแต่จะเรียกนะ รวมความง่ายๆคือรูปกับนามคือกายกับใจนี่เอง เราเห็นว่ามันเป็นตัวเรานะ ถ้าเมื่อไหร่เราสามารถพัฒนาจิตใจจนเราเห็นความจริงนะว่า ตัวเราไม่มีหรอก กายนี้ไม่ใช่เราใจนี้ไม่ใช่เราไม่มีเราในกายในใจนี้ไม่มีเรานอกเหนือกายนอกเหนือใจนี้ เราก็จะได้เป็นพระโสดาบัน เป็นผู้เที่ยงต่อการตรัสรู้ในวันข้างหน้าวันหนึ่งต้องเป็นพระอรหันต์ นะเหมือนคนตกลงในกระแสน้ำแล้วน้ำพัดพาไปนะ วันหนึ่งไปถึงทะเล